สาวไทย ยู ยี่สิบ ไม่มีโค้ชเอ็มคุมทีม แต่ยังชนะมาเลเซียแบบสุดมัน สามต่อสอง เซต สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขัน Princess Cup ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge Cup ครั้งที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสอง ณ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นการแข่งขันในวันที่ สี่ ทีมชาติไทยชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ลงสนามพบกับทีมชาติมาเลเซีย ทัพสาวไทยคว้าชัยชนะมาแล้ว สาม เกมรวดนะครับ มี เก้า คะแนนเต็ม และยังนำจ่าฝูง แต่ทว่าในเกมนี้ยังเจอปัญหาเรื่องเนื่องด้วยโค้ชเอ็ม ว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยง หัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ติดโควิด สิบเก้า รวมไปถึงผู้ฝึกสอนทั้งสองคนนะครับ ทำให้ต้องใช้อัจฉริยะแว่นลำขึ้นมาทำหน้าที่เฮดโค้ชแทน ขณะเดียวกันนะครับ ยังขาดธิดารัตน์หมีนพาน ตัวรับอิสระที่ตรวจพบอีกคนนะครับ รวมไปถึงพิญญดาโต๊ะพ่อและในเกมนี้ผู้เล่นสาวไทยที่ลงสนามนำโดยชนันทรตรงทิมือเซตนะครับ ดลพรสินโพกลับมาเล่นหัวเสาเช่นเคย พร้อมด้วยสุชานันท์แน่นอุดร นันทิยาธัญภู ปนัดดาชัยเพชร อชิระยาพร กำใจบุญ และกนกวรรณแสงอุทัยเป็นตัวรับอิสระนะครับ ในการแข่งขันเซตแรกสาวไทยเริ่มต้นเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ออกนำไปก่อนและเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ แต่ทว่าในเซตที่สอง มาเลเซียกลับมาเล่นได้ดี และเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า รวมไปถึงเซตที่สามด้วยนะครับ มาเลเซียยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด พลิกนำไทย สองต่อหนึ่ง เซตนะครับ เซตที่สี่ เกมของทีมสาวไทยกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งในต้นเกม และเก็บชัยชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับ เซตสุดท้ายนะครับ สาวไทยยังคงครองเกมได้ดีกว่า และเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบเอ็ด สรุปผลการแข่งขันไทยชนะมาเลเซีย สามต่อสอง เซตนะครับ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะครับ โหลเหมยชิงของมาเลเซียนะครับ ของมาเลเซียทำแต้มไปสูงสุด สามสิบสอง คะแนนนะครับ รองลงมาก็เป็นอาชิระยาพร กำใจบุญ บีหลังทีมชาติไทยนะครับ ทำไป สามสิบ แต้ม และดลพรสินโพทำไป ยี่สิบหก แต้มนะครับ ทีมสาวไทยชนะ สี่ เกมรวดมี สิบเอ็ด คะแนน ยังนำเป็นจ่าฝูงเช่นเคยนะครับ ซึ่งนัดต่อไปนัดสุดท้ายจะพบกับอินเดียในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ซึ่งสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube ที วี เอ Channel นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ